สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Kamen Rider Kuuga นะผม A New Hero A New Legend นะฮะ กับ Rider ในปี 2000 นะผมตัวนี้จะเป็นเกม Tie-in นะผมเกมไว้สำหรับโปรโมทซีรีส์ Kamen Rider Kuuga นะฮะ เดี๋ยวรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
心清く、体健やかなる者、これを身につけよ。さらば戦士、Kuuga とならん。
ゲームを始める。
มาเริ่มต้นด่านที่ 1 กันนะครับผมหลังจากที่ Kuuga ดูดเข็มขัดเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็กลายร่างเป็น Going Form นะผมร่างสีขาว ในภารกิจที่ 1 เราจะต้องลดเลือดศัตรูให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมมาเล่นเลยปีศาจค้างคาวหมายเลข3นะครับผม เราเป็น Kuuga หมายเลข4นะฮะ ก็สั้นๆง่ายๆจบง่ายๆนะครับผมเลือดลดเป็นข้อๆนะในการโจมตี
邪悪なる者あらば、希望の霊石を身につけ、炎のごとく邪悪を打ち倒す戦士あり。
มาเข้ามาเลยเมื่อกี้เราเป็น Going Form นะผมโจมตีไม่เข้านะ คุณอิชิโจดูให้ดีนะครับ การแปลงร่างของผมนี่ สีแดงต้องโดน Rider Kick นะฮะ Rider Kick โอ้โหโคตรแรงเลย ลงเป็นข้อๆนะครับผม เจ้าขังข่าวหมายเลข3โจมตีโคตรแรงเลย Rider Kick เนี่ย A New Hero A New Legend ก็อย่าไปหวังเอาอะไรมากมายกับเกม tie-in นะครับผมเกมมันค่อนข้างจะทำมาเร่งด่วนนะไว้สำหรับโปรโมทซีรีส์นะผมต้องทำให้ทันนะฮะเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับผม
ズバズーバザ。
แม่มีบอกชื่อตัวเองด้วยซูบาซูบะ หมายเลข5นะครับผม ซูบาซูบะลักษณะคล้ายตั๊กแตนมีความสามารถในการกระโดดสูงนะครับผม ตัวนี้เราต้องใช้ร่าง Dragon Form นะผมความสามารถในการกระโดดเข้าต่อสู้นะฮะ ในภารกิจนี้เราต้องเอาตัวรอดจากการโจมตีให้ได้นะผมเพราะว่าเราโจมตีไม่เข้านะครับผม ก็นับถอยหลังเวลาหมดได้เลยนะฮะ ก็อย่าตายในภารกิจนี้นะครับผม แต่ว่าเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมก็อยู่ให้รอดจนหมดเวลานะครับผม
邪悪なるものあらば、その技を無に帰し、流水のごとく邪悪をなぎ払う戦士あり。
พ่อได้คง นักรบที่มีสายน้ำเป็นหัวใจ จะต้องใช้อาวุธที่เป็นแท่งยาวฟาดฟันศัตรู
อะไรนะสายน้ำเป็นหัวใจอาวุธแท่งยาว แท่งยาว ย่า แบบนี้เหรอ นี่
มานักรบผู้มีสายน้ำเป็นหัวใจนะครับผม ภารกิจในครั้งนี้ก็คือเอาชนะด้วยท่า Splash Dragon นะครับผมกดปุ่ม O นะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหโคตรแรงเลย นี่ชัว ตายไปซะกุลอนกิเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นการโปรโมทซีรีส์นะครับผมก็ซึมซับกลิ่นอายของ Kamen Rider เข้าไปนะครับผมดูซีรีส์ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
แรงมาก
ログがどこぎんギボチだば。
ตัวนี้หมายเลข14นะครับผม เป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นผึ้งนะครับผมมีความสามารถในการบินเร็วนะผมโจมตีเหยื่อจากบนท้องฟ้าแล้วก็ยิงเข็มพิษใส่เราได้นะครับผม ภารกิจในครั้งนี้ก็คือลดเลือดศัตรูให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผม ต้องลดเลือดศัตรูให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผมโอเคภารกิจสำเร็จนะฮะ
เป็นสีเขียวแล้ว
ถ้าเป็นสีเขียวจะบินหรือโดดสูงไม่ได้ แต่ยังมีความสามารถอื่นที่อักขระโบราณบอกไว้ดังนี้นะคะ ยามปีศาจร้ายโบยบินนักรบแห่งสายลมที่มีกายสีเขียว จะใช้อาวุธที่ยิงทะลุผ่านกำจัดมัน
ยิงทะลุผ่านเหรอ
邪悪なるものあらば、その姿を彼方より知りて、疾風のごとく邪悪を射抜く戦士あり。
ไอตัวสีเขียวนี่ประสาทสัมผัสมันค่อนข้างจะสูงนะผมมองเห็นได้ไกลแล้วก็ได้ยินในระยะไกลนะครับผมสายตาดีหูทิพนะฮะตอนโกไดแปลงร่างเป็นสีเขียวครั้งแรกก็หมดสภาพไปเลยนะผมเพราะว่าจัดการกับประสาทสัมผัสไม่ได้นะฮะ
แปลงร่าง รับพี่ไป
ยามปีศาจร้ายโบยบินนักรบแห่งสายลมที่มีกายสีเขียว จะใช้อาวุธที่ยิงทะลุผ่านกำจัดมัน
มา Rider ที่ใช้ปืนเป็นอะไรที่ขี้โกงที่สุดแล้วนี่เปกัสซัสฟอร์มร่างสีเขียวภารกิจในครั้งนี้คือเอาชนะด้วย Blast เปกัสซัสนะครับผมกดปุ่ม O ที่โกงไหมล่ะโอ้โหยิงรถเป็นข้อๆเนี่ยจบข่าวนะครับผมตายไวเกินจนไม่ทันได้ใช้ cutscene เลย
แปลงร่าง
ザ
มาด่านที่ 4 นะครับผม หมายเลข 21 นะครับผม ไอหมึกกล้วยนะฮะผม ตัวนี้ร่าง Mighty Form ไม่สามารถทำอะไรมันได้นะผมด้วยความยืดหยุ่นของมันนะครับผม แล้วก็มันสามารถพ่นระเบิดออกมาได้นะฮะ ในภารกิจครั้งนี้เราต้องเอาตัวรอดจากการโจมตีของมันให้ได้นะครับผม เพราะว่าต่อยมันไม่ลดเลยนะฮะ ดูดิโอ้โห ร่าง Mighty Form ทำอะไรไม่ได้นะครับผม เราก็เล่นกับมันไปก่อนจนเวลาหมดนะฮะ นี่ แน่สับเข่าเตะหน้า ก็เวลาหมดไปนะครับผม
อ๋อจริงสิ ดาบ ดาบเหรอ แต่ซูโกะเคยบอกว่า Kuuga จะยังมีสีอื่นอยู่อีกด้วย สีนั้นจะใช้ดาบเป็นอาวุธ บางทีดาบนั่นอาจจะใช้ได้
邪悪なるものあらば、鋼の鎧を身につけ、地割れのごとく邪悪を切り裂く戦士あり。
ผมชอบนะร่าง Titan Form สีม่วงที่ใช้ดาบเนี่ย โคตรเท่ เท่สุดแล้วมั้งเนี่ย
แปลงร่าง มาเลย
มา Titan Form นะผมสายเฮฟวีเวทเขาจะคุยกันนี่ภารกิจในครั้งนี้ก็คือเอาชนะโดย Calamity Titan นะผม มา โอ้โห ตาต่อตา ฟันต่อฟัน มาอีกทีหนึ่งนะครับผม ตาต่อตา ฟันต่อฟันนะฮะ เป็นท่าที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผม Calamity Titan ช่วงที่เรากดวงกลมเดินไปนะครับผมศัตรูจะโจมตีอะไรเราไม่เข้าเลยนะผมโคตรถึกอะเดินไปแทงแบบนิ่มๆ
แปลงร่าง
มาไอ้แรดมา ไอ้แรดเหรอไอ้แรดเหรอ ตัวนี้ปีศาจแรดนะครับผมหมายเลข22นะผมมีเป็นปีศาจที่มีลักษณะคล้ายแรดนะผมอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับผมไอ้ตัวนี้เราตีไม่เข้านะฮะต้องเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของมันให้ได้นะผม ก็เล่นกับมันไปก่อนจนเวลาหมดนะฮะ โอ้โห เล่นอะไรเนี่ยโอ้โหจะเอากูตาย โอ้เวลาหมดพอดีเกือบตายนะครับผมโดนมันเล่นซะเอง
ไม่ใช่แบบนี้ ต้องแบบนี้สิ
キックはキックでも、もっと強いキックじゃないと倒せないのかなって。
ฉากนี้เป็นการคิดค้น Rider Kick ใหม่นะครับผมเคียวกะ Mighty Kick
แปลงร่าง
เธอเคยคิดบ้างไหมว่าการยืนหยัดยิ้มสู้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นคือความสง่างามที่แท้จริงของลูกผู้ชาย
เคียวกะ Mighty Kick มันใช้ยากมันต้องมีระยะประมาณนึงถึงจะใช้ได้เพราะว่ามันจะเพิ่มระยะการม้วนหน้าไปด้วยนะฮะ ในภารกิจนี้ก็คือเอาชนะศัตรูด้วย Mighty Kick เฉยๆนะครับผมลองเนี่ยเคียวกะนะครับผมเคียวกะมันจะข้ามหัวไปเลยถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้นะฮะ ถึงแม้มันจะรุนแรงแต่มันไม่โดนนะครับผมแล้วก็ใช้แค่ Mighty Kick ธรรมดาก็พอนะฮะ เนี่ย ใช้แค่ Mighty Kick ธรรมดาก็พอนะครับผม เพราะมันบอกแค่ให้ใช้แค่ Mighty Kick นะฮะเนี่ย Mighty Kick ก็ปิดฉากได้นะครับผม
แปลงร่าง
มาครับผมด่านนี้เราจะเจอกับหมายเลข23นะผมปีศาจปลาปิรันย่านะผมตัวนี้เอกลักษณ์ของมันเลยก็คือฟันที่แหลมคมนะครับผมส่วนภารกิจในครั้งนี้ก็คือลดเลือดศัตรูให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผม ต่อยแต่ต่อยให้มันเหลือครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผมตามด้วย Rider Kick เนี่ยแรงแรง Rider Kick แรงๆไป มาสู้กันในน้ำนะผมกับปีศาจปิรันย่าหมายเลข 23 นะผม ตัวนี้มันบอกว่าเอาชนะด้วย Jumping Slash Dragon นะผม กดหน้า O เนาะเนี่ยหน้า O กระโดดแล้วก็แทงนะครับผม เดี๋ยวนะหน้า O อ้าวโอ้โห ไม่ทันนะครับผมท่ามันแรงเกินไปนะฮะเลยไม่ได้ดูฉากตาย cutscene แบบเท่ๆนะฮะ ท่ามันแรงเกิน
แรงมาก
มาในที่สุดร่างสุดเท่ของเราก็ออกมาแล้วนะครับผม Titan Form ภารกิจในครั้งนี้ก็คือจัดการให้สิ้นซากโดย Calamity Titan นะครับผมในการกดปุ่มวงกลมนะครับผมปุ่ม O นั่นเองนะ โอ้โหเหลือขีดเดียวฟันไม่เข้านะ ฟันไม่เข้าแล้ว ชุด Rising Titan นี่ มันดูไม่ย้อมแมวสุดแล้วครับผม เพราะว่ามันเปลี่ยนสีชุดเป็นสีม่วงหมดเลยเนาะ ตัวอื่นมันจะแซมแค่สีทองอะไอตัวนี้มันเป็นสีม่วงหมดเลยอะแต่ก็โคตรแรงนะครับผม อ้าว จบแล้วเหรอ ผมมีแค่8ด่านเองเหรอ โคตรสั้นอะ จบไปแล้ว เคลียร์ไปแล้วนะครับผม เกมนี้ก็เป็นแค่เกมโปรโมทนะครับผม เป็นเกม tie-in ไว้สำหรับโปรโมทซีรีส์ Kamen Rider Kuuga นะครับผม โดยระยะเวลาที่จำกัดจึงทำให้เกมออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผม เนื้อเรื่องค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงนะผม เพราะว่าเกมมันต้องทำออกมาแบบเร่งด่วนนะครับผม เพื่อไว้สำหรับโปรโมทเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับเกม Kamen Rider Kuuga PS1 นะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามได้ที่ช่อง ChonMaew นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไป